สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ใส่ปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น ภาพตอนแรกนะครับ ประกาศถ่ายในโรงงานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะว่าเดี๋ยวเรามาถ่ายบรรยากาศท้องถนน ดูไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับ เมื่อกี้ก็เจออ่า ที่วางเลย เอฟ ซี แล้วกันนะครับขออนุญาตนะครับ <laughs> เราถามว่าเอาเจ้าที่เฮ็ด YouTube ป่ะนะ <laughs> เจ้าที่เฮ็ดคลิปป่ะแล้วท่าน แม่นครับผมนี่แหละครับท่าน พอดีผมไม่เคยมาใส่เนาะ ปุ๋ยนะครับปุ๋ยอ่า บางไทรนะครับปุ๋ยบางไทร แถวแถวอ่า แถวแถว ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับโรงงานปุ๋ยเยอะแยะเลยนะครับแถวนี้ นะครับ โอ้นี่มีแต่โรงปุ๋ยด้วยครับเนี่ย เพราะว่า มันขึ้นจาก ท่าเรือได้ขึ้นจากเรือไอ้ ยวนคลองเขาเอิ้นคลองอย่างก็ เขื่อนแม่น้ำป่าสักอะนะครับนี่แหละอยู่อยู่หลังนี่ต่อไป ก็กลับบ้านครับท่านผู้ชม กลับบ้านครับ เอฟ ซี ก็รถสวยสวยพี่น้อง อีซู สามหกศูนย์ นะครับ ผมไปถามพี่แกพอดีนะครับว่าเขาให้คุมผ้าข้างในไหมนะครับ ธรรมดาแหละครับรถปูน <laughs> ผมเคยใส่ปุ๋ยเองอย่า อย่าจ้องลงลงเนี่ยครับเป็นธรรมดานะครับนี่แหละครับรถพื้นเปลือยนะครับมันมันงาน งานหลายหนานะครับงานหน้าหนาหลายเขาเอื้นหนาหลายหลายหนาเออ วันวันไฮโล <laughs> หลายหน้าครับไม่ว่าจะเป็นอ่าแก้บ่ได้แต่ดิน หินทรายครับ เออนั่นแหละ รถพื้นเปีย แก้แก้ได้อยู่ครับแต่ว่ามันก็สิได้หน่อยเนาะจะวางเลย มันก็สิเหียเนาะครับมันบ่มีคอกมันบ่นี่มารอใส่ปุ๋ยหมดเลยนะครับนี่ อ่าโอ้รถคันนี้แม่พี่น้อง พูดไหม งามเถอะวะ เจอมามาใส่กับลุงชัยกิจนะครับเมื่อกี้ ลุงชัยกิจมาก่อนนะครับ ท่านไอ้หอหอก็สั่งเขาไปผมสั่งออกพอดี เราสั่งเขาผมสั่งออก วิ่งปุ๋ยก็จะราคาดีกว่าปูนนะครับ ถือว่าตันละสามร้อยอยู่บ่ ตันละสามร้อยก็จะบาท คูณมึงดูสามสิบสองคูณสามร้อย เป็นจะบาท เก้าพันบ่ได้บ่เก้าพัน ฮอดบ่ นั่นแหละครับค่าบรรทุกนะครับ ถ้าเป็นปูนก็น่าจะอยู่ตันละสองร้อยกว่าบาทสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ ประมาณนี้ครับ ค่าบรรทุกไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับท่านผู้ชม เติมแก๊สยังเกือบเบิดหลายวันก็นั่นเลย <laughs> นี่ครับผมก็ออกจากโรงงานมานะครับก็จะเป็นเอ่อไปตามถนนเส้นเอียง เส้น ไอ้ บางปะหัน ก็ไปยูเทิร์นใต้สะพานพอดี นะครับ เที่ยวนี้ก็ไป ไปด้วยกันกับพี่ตู่นะครับเบอร์สิบเอ็ด ไอ้ตู่ไซยวน อ่า ไอ้ตู่ไซยวน นครหลวงครับผมใส่อยู่บางไทรครับผมใส่สองอย่างนะครับพี่ตู่ใส่อย่างเดียวน่าจะออกไปแล้วแหละพี่ตู่นะครับตอนนี้ก็ อ่าจะโมงเราเนี่ย อืม บ่ายสามครึ่งนะครับตอนนี้ บ่ายสามสี่สิบนี่แหละเอา บ่ายสามสี่สิบนาทีครับ ก็ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมกลับบ้านครับหลังจากที่ลงแป้งเสร็จเนาะ <laughs> ด่วนได้ด่วนเอาครับพี่น้องนะครับมีแห้งแลนซ้ำเด นะครับ จัดมาเลยครับผมว่าที่เพี้ยนซื้อซ่องไหมเออเป็นตั้มตามสั่งเออ <laughs> จัดมาเลยครับไม่เคยขัดนะครับ ว่าแต่งจะได้งานครับได้วิ่งมันก็ได้ตังค์ครับ ดีกว่าเขาจอด ไปจอดอยู่ซื้อมันก็ มันมันได้น้อยอยู่ครับถ้าถ้าเราไปแลนไปทัวร์อะไรก็ได้ เอาแห้งสู้เอาครับ เอากำลังสู้เอา จอดอยู่ซื้อกะ ใส่เงินซื้อเนี่ยพี่น้องนี่นี่นี่ตามถนนเส้นนี้แหละ อ่าปทุมธานีนะครับ เลี้ยวซ้าย เขาเขาเอื้อนนี่อย่างวะมันเป็นตัวที่ที่พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปกลับรถนะครับที่ผมบอกว่ามันจะเป็น อ่า แม่น้ำนะครับแม่น้ำป่าสัก สตรีมสดไกที่ โทรศัพท์เดียแบบจากเปอร์เซ็นต์ สตรีมสดก็จะได้ถือเอาอย่างนี้ดิ โอเควะ ได้วะพี่น้อง โอ้สายมุดครับสายมุด ให้เฝ้าของมาเด้อแม่เอ้มอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์เห็นวะในกระจกอะพี่น้อง ขี่แตกเด้ก้อนใส่ขี่หวกเด้ <laughs> นี่ครับ ก็จะเป็นทางอ่า สวนเรียนนะครับว่ามันวาน ไอ้เขาย้อนสอนมาดิ อ่ะ ป้ายสวนเรียนเป็นทางสวนเรียนนะครับ บางปะอิน เออสาวอ่ะเว้ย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  พี่เหยียดจังซาน ตกใจเบิดเนี่ยครับ แม่น้ำป่าสักนะครับเรือก็จะเอาปุ๋ยเอาอะไรมาเอาทราย แร่อะไรก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับว้ายว้ายว้าย รถกันนี่แม่กับมอเตอร์ไซค์เหมือนแม่พี่น้อง ถอยทางโค้งด้วยนี่ครับ ปุ่นอ่ะ นี่ยังแต่รถแร่รถยังเด้อ ผมก็จะ ไป อ่าแล่นตรงไปนะครับ ถ้าตรงไปเลยนะครับมันจะเป็น อ่า นิคมบางบางปะอินนะครับ เป็นเป็นบางปะอิน ถ้าเราตรงไปเลยนะครับผมต้อง เข้าไปในทางหลักนะครับ แต่ก่อนแต่ก่อนผมมาเนี่ยผมหลงอยู่นี่แหละพี่น้อง หลงนะ มันเป็นแต่หลงอยู่เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งทางอันนี้กับบ่มีอันนี้เนาะ ผมมีลูกศรผมมีป้ายบอกว่าไปทางหลักทางอย่างนะเนี่ยครับดูดีๆนะครับมันเราต้อง อ่า นี่นะ เราต้องตีไฟขวานะครับ ตีไฟขวาไว้นะครับนี่ นี่ปองเขาอยู่นี่แหละ มันเป็นปองแนวใดดอกพี่น้อง ผมก็งงอยู่ เนี่ยลูกศรมันก็ให้ไปได้อยู่นะครับว่ามันเอาหมุดไปโหลดดิ รถฝั่งนี้ก็มาครับนะ นี่ครับเข้าทางหลัก ฝั่งนี้ก็มา กันตรงเข้าไปนั่นนะค่อยลงมาตรงเข้าไปละอู้มาเรียงครับมาเรียงเข้าไปได้อยู่ ไปลงตรงเข้าไปอะสาวนั่นน่ะ เกียบมันไห้วะ <laughs> เอาคันเบอร์เก่ามากาดกะจีเบิดพี่น้อง ตั้งแต่ขับรถใหม่ๆบุ่นละวะ นี่แหละครับลงเทียเดียวกับว่าลงอีกเลย นะครับโอ้ขายวะนี่ขายวะ ขายหรือว่าอหย่าง แต่วอนโวเลยท่านผู้ชม น่าจะเป็นอู่รถหรือเปล่า มาหาสมัครอีกอย่างมีแต่เตี้ย มีแต่แก่นั่นตัวเนี้ย นี่ครับทางก็จะ เพราะว่าแถวนี้มันอุตสาหกรรมเยอะนะครับรถบรรทุก ขึ้นจากท่าเรือมันหลายนะครับถนนก็จะ แตกแน่ห้างแน่เป็นธรรมดาครับพี่น้อง นะครับ ทางไหนแบบเจริญเจริญถนนก็จะพังเยอะ <laughs> แม่นบ่ ฝั่งไหนที่มันเจริญเจริญน่ะ แบบ โรงงานมันหลายอย่างนี้นะครับ แรงงานก็หลาย มันก็ พังแน่เป็นธรรมดาครับ คัน บ้านใดอัน บ่มีรถเที่ยวจักเที่ยทางดีดี <laughs> เผลอๆมีแต่ทางแดงบ่ <laughs> นี่ครับก็ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมใส่ปุ๋ยนะครับปลายทางก็เดี๋ยวเอาไว้ลุ้นพรุ่งนี้นะครับว่า อ่าจะไปลงที่ไหนนะครับจะได้งานกลับไหม ได้งานล่องไหมหรือยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมมาลุ้นกันนะครับสิได้เงินใส่หรือว่าสิได้ใส่เงินนะครับ ได้เงินใส่ กับได้ใส่เงิน ได้เงินก็คือได้ตังค์นะครับแต่ใช้ตังค์ก็คือใช้เอาเสียเงินน่ะเสียเงินน่ะความหมายคำบอกคือกันแหละแต่ความหมายนี่อ่าคนละอย่าง <laughs> ไม่อันว่าพี่น้องนะครับโอ้แต่งโง่ไหมโอ้รูปหางเลย ทางต่างระดับมีการก่อสร้างปิดช่องทางหนึ่งเลน ช่องทาง นะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็มาจัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ออกมา อ่าบ่ายสามสี่สิบนาทีนะครับที่ออกมาจากหน้าโรงปูนมาเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาอะไรไม่เหมาะสมก็กราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งน้ำเนเด้อพี่น้องนะครับ ก็ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับคอมคอมเมนต์ได้นะครับแต่ว่าจะอย่าด่าหล่าเด้อนะครับ <laughs> อย่าให้อย่าด่ากันเถอะ เออ อ่า อ่ะ พอหอมปากหอมคอครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ